และในคลิปวันนี้ผมก็จะเอา deck โปเกมอนของดีราคาถูกที่ไม่ใช้โปเกมอน EX สักใบเลยมาแนะนำครับ กับ deck Aggro Blaine หรือว่าที่ผมจะเรียกเขาว่าคุณลุงโป้งเหน่งนะครับ อันนี้ผมต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ดูโปเกมอนมาก่อน เพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้รู้ชื่อที่คนไทยเขาเรียกกันนะครับว่าตัวละครนี้โปเกมอนนั้นมันชื่ออะไร ผมจะอิงตามที่มันเขียนบนการ์ดเพื่อความไม่สับสนของตัวผมเองแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะเสริมข้อมูลว่าในภาษาไทยคนไทยเขาเรียกคุณลุงนี้ว่าอะไรก็บอกผมไว้ได้ด้านล่างนะคอมเมนต์บอกไว้ได้เลย Blaine จะเป็นการ์ด supporter ที่มีความสามารถในการ buff damage ให้กับท่าโจมตีของโปเกมอนของเราครับโปเกมอนที่มีชื่อว่า Ninetales Rapidash แล้วก็ Magma จะทำ damage เพิ่มขึ้น 30 หน่วยกับโปเกมอนที่อยู่ในตำแหน่งต่อสู้ของฝั่งตรงข้าม ซึ่งสไตล์การเล่นของ deck นี้ก็จะเป็นแบบซิ่งแหลกนะครับ ลง Ninetales ไปบนสนามให้ไวที่สุด ลงการ์ดอย่าง Rapidash ไปบนสนามให้ไวที่สุดแล้วหลังจากนั้นก็ใช้ท่าโจมตีที่มีราคาถูกเหล่านี้ตอดฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆครับ Rapidash ใช้พลังงานไฟแค่ 1 หน่วยในการโจมตี 40 damage ส่วน Ninetales ก็ใช้พลังงานแค่ 2 หน่วยในการทำ damage สูงถึง 90 damage ครับ ซึ่งหลังจากเราทำ damage นิดๆหน่อยๆใส่โปเกมอนของตรงข้ามแล้วเนี่ยเราก็จะใช้การ์ดอย่างพี่ Blaine เพื่อ buff damage เซอร์ไพรส์ปิดเกมครับ บางทีเราก็จะมีโอกาสไป one shot โปเกมอน EX ของฝั่งตรงข้ามแบบที่เขาไม่ทันตั้งตัวนะ อยู่ดีๆโดน Ninetales ตี 120 จัดการมิวทูจัดการปิกาจูอะไรอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้บ่อยมากๆครับ และนั่นก็คือ combo ทั้งหมดของ deck นี้นะครับ เป็น deck ที่ setup น้อยมากๆนะ ไม่จำเป็นต้องไปติด Energy เยอะๆ ไม่จำเป็นต้องไป Evolution โปเกมอนหลายๆ ร่าง เราก็สามารถใช้ท่าต่อสู้ที่ทำ damage ได้สูงถึง 120 จากการ buff ของพี่ Blaine ส่วนผสมที่เหลือใน deck ก็จะเป็นการ์ดสามัญทั่วไปเลยนะ ใส่ซาบีน่าเข้ามาลากแนวหลัง ใส่การ์ดอย่างโปเกบอลกับงานวิจัยศาสตราจารย์ขึ้นมาจั่ว ใส่การ์ดอย่าง X Speed ทำให้การโยกย้ายโปเกมอนระหว่างแนวหน้ากับแนวหลังของเรามัน smooth ยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่การ์ดอย่าง Potion เข้ามา heal โปเกมอนของเราเพื่อยื้อเวลาครับ เป็นอีก deck หนึ่งที่เล่นง่ายแล้วก็ซิ่งมากๆนะครับ ถ้า combo ของเราติดมือเราป๊อกเนี่ย รับรองเลยว่า deck นี้มันซิ่งกว่าปิกาจูที่ผมแนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้วอีก แต่ว่าข้อเสียของ deck นี้ก็มีนะครับ ก็คือในกรณีที่เรามือเน่า ไม่สามารถตั้งบอร์ดไปตีเขาได้ไวๆเนี่ย พลังของ deck เรามันก็จะหายไปเยอะมากๆในช่วงกลางเกมถึงท้ายเกม แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ deck นี้แพ้ deck ธาตุน้ำมากๆนะครับ พวก Starmie Articuno Blastoise อะไรพวกนี้เวลาเราไปเจอเนี่ยเหมือนเจอด่านเลยนะครับ ซิ่งไม่ออก แต่ว่ายังไงก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังมีคำถามอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเดี๋ยวผมจะไปตามตอบทั้งหมด แล้วก็ถ้าใครอยากเห็น deck โปเกมอนอันไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้ามันน่าสนใจแล้วผมสามารถเล่นได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะหยิบมาทำคลิปให้นะครับ แล้วก็ก่อนจะไปดูไฮไลท์ gameplay กันเต็มๆเนี่ยถ้าใครอยากสนับสนุนให้ผมสามารถทำคอนเทนต์อย่างนี้ต่อไปได้ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงแค่เดือนละ 65 บาทเท่านั้นก็จะได้รับสิทธิ์ดู vlog หลังบ้านนะ ดูผมไปเที่ยวทำนู่นนี่นั่น โพสต์อัปเดตส่วนตัวเฉพาะสมาชิกก็จะมีลงเรื่อยๆครับ แล้วที่สำคัญเลยก็คือจะได้ตราสัญลักษณ์หลังชื่อด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนยิ่งสนับสนุนยาวนานตราสัญลักษณ์ก็จะยิ่งเท่ขึ้นเรื่อยๆครับก็ถ้าใครอยากสนับสนุนให้ผมทำคอนเทนต์อย่างนี้ต่อไปได้ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้ครับผม แล้วก็ก่อนที่ไปดูไฮไลท์ gameplay กันวันนี้ ผมก็ขอแนะนำร้านดนตรีออนไลน์และเกมมือถือราคาถูก
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
Ophtus Go Inter ไป collab กับอนิเมะชื่อดังจากญี่ปุ่นครับ Spy X Family เขาทำแว่นออกมา 2 รุ่นด้วยกันก็คือแว่นแก้มชมพูว่าคูว่าคูกับแว่นรุ่น Spy Game ที่พี่อีซอสใส่อยู่ณตอนนี้ รุ่นนี้เนี่ยคือ DNA ที่แท้จริงของ Spy X Family เลยครับ ตัว detail ตรงกล่องแว่น detail ตรงแว่นถือว่าจัดเต็มสำหรับแฟนอาเนียแถมตัวแว่นเนี่ยยังมีกิมมิคด้วยนะครับ ถ้าสั่งซื้อแว่นมาเนี่ยเขาจะแถมการ์ดภารกิจลับให้กับเราด้วยครับซึ่งจะเป็นภารกิจที่มองเห็นตอนที่ใส่แว่น Spy Game อันนี้เท่านั้น ส่วนในเรื่องของวัสดุของแว่นเนี่ยก็ดีมากๆครับ เป็นวัสดุเดียวกันกับแว่นกันแดดแบรนด์เนมหลักหมื่น ตัวเลนส์ของแว่นก็สามารถกันรังแสง UV ได้จริงๆนะครับ เอาไปใส่ในชีวิตประจำวันได้เลย แฟนคลับอาเนียเนี่ยควรจะมีทั้ง 2 รุ่นนะครับ ทั้งรุ่นวะขูวะขูแล้วก็รุ่น Spy Game แต่ว่าถ้าใครอยากจะสะสมจริงๆ ผมก็แนะนำเป็นรุ่น Spy Game อันนี้นะ ดูจาก detail ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทาง Ophtus เขาใส่มาเนี่ยก็เห็นเลยครับว่าเขาตั้งใจทำจริงๆ ควรค่าแก่การสะสมมากๆนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ารุ่นนี้ผลิตมาในจำนวนจำกัดนะ ถ้าใครไม่อยากพลาดก็ต้องรีบไปจับไปจองกันได้แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณจะซื้อแว่น Ophtus คุณสามารถใส่โค้ด Ozzy ได้เพื่อรับส่วนลด 100 บาทแถมยังมีโปรโมชั่นแจกของแถมอีกมากมายนะครับ ก็สามารถทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Ophtus ทำไมผมเล่น deck ธาตุไฟแล้วผมเปิดแมกมาตลอดเลยวะ ผมใส่แมกมามาตัวเดียวนะเว้ย ตอนเล่น deck ไอ้ตะขาบอะใส่แมกมามาตัวเดียวก็จั่วแมกมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แมกมาเลือกออส โอเค โอเค เกาหางมาแล้ว ถอดมันออกเลย ที่เราเก้าหาง2ตัวเลยอะ ทุกคน X Speed มัน stack กันได้ปะ เล่น X Speed 2ใบเราหนีฟรีปะอันนี้ไม่รู้ ไม่เคยใช้ ได้ใช่ไหมโอเค Amazing Amazing ขอบคุณครับ แต่เราไม่ต้องหนีฟรีแล้ววะเราโดนตีตายแล้วพี่มักมา พี่มักมาตายแล้วจ้า เอ๊ะ พี่มักมาไม่ตายแล้วผมก็ต้องเอา Ninetales ตัวนี้ขึ้นไปตีปะถ้าผมเอาตัวนี้ขึ้นไป turn หน้าก็ทำได้แค่ติดจี้ติดจี้ก็ตีไม่ได้หนีไม่ได้ ผมต้องเอาตัวที่มีจี้อยู่ขึ้นไปแล้วตีสวนอะใช่ไหม turn หน้าไปลุ้นการ์ด support เราอะเอออะไรก็ได้ขึ้นมา buff อะชนะเลย ฮะ ฮ่าฮ่า ขออนุญาตใช้การ์ดศาสตราจารย์โป้งเหน่ง buff พลังโจมตีของ Ninetales ตี120ตุ่ม โอเค GG เกมไวมากๆซิ่งที่สุดในยุค ทุกคนครับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เด็กธาตุน้ำ อ๋อครับผมเปิดแพ็คพิคาชูได้แล้วนอกเหนือจากเด็คพิคาชูในแพ็คพิคาชูทำเด็คอะไรได้อีก ไม่ชัวร์เหมือนกันอะในแพ็คพิคาชูทำอะไรเล่นได้อีกวะ คือผมจำการ์ดในซองไม่ได้ครับก็ลองไปไล่ดูการ์ดในซองเลยมันมีอะไรอะ ออส deck ไหนที่โยนเหรียญแล้วไม่มีบ้าง ก็ไม่มีมทุก deck อะครับก็ไฟเยอร์ก็ไม่มีม กาละกาละก็ไม่มีม ถ้าเอาไม่มีมันก็ไม่มีมทุก deck อะ มันก็จะเป็นมีมเฉพาะตอนโยนได้ก้อย จั่วครับ ยีมักมา เชื่อเราฆ่าปิกาจูตายเธอหน้าได้เลยเนี่ย ทุกคนครับ ถ้าเธอหน้าปิกาจูยังอยู่ตรงนั้นเรา one shot ปิกาจูได้นะ บวกกับถ้าเขายังฆ่าน้องบอลพิกผมไม่ได้ ซึ่งเขาไม่น่าฆ่าได้อยู่แล้วใช่ไหมจบ turn จบ turn เดี๋ยวนี้ จบ turn เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องหนี เรียบร้อย ที่เรียบร้อยมันบ้ามาก มันบ้ามากกับความไวที่เกิดขึ้นทุกคนครับ เทียบปิกาจูไวอย่างนั้นน่ะเหรอ ความไวน่ะ คือตัวฉัน ตุ่ม เชี่ยไวมากๆ เชี่ย very amazing ไม่เชี่ยแม่งแรงจริงว่ะ ไปเลยอ่ะ โอเคครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะเด็คนี้ ไม่ใช้ EX สักใบเลย พร้อมจะซิ่ง พร้อมจะซิ่งกันมานานแล้ว ทุกคนครับพูดตามผมอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เด็กน้ำ มีแค่สายน้ำเท่านั้นแหละที่เอาผมลงโอเค เด็กอะไรอะมิวทูเหรอ มิวทูที่ใส่แกสซี่ โอเค เพิ่งโหลดเมื่อวานลิซาดอนไฟเออร์ EX อย่างละ2ตัวก็ทำ deck เล่นได้แหละครับของหลัก deck ก็ครบแหละ เกงก้าเหรอเกงก้าใส่ เซอร์ไนท์ด้วยเหรอผมไม่เคยเจอไม่เคยเล่นด้วย มิวทูเลยลองซามี่ EX ใส่เกรนินจาหรือยังยังเลยครับผมไม่มีนินจา มันคือกบใช่ไหม ยังไม่มีกบ ม้าพยศ ตุ้ม โอเค ฮอนเตอร์ แต่ฮอนเตอร์โดนเราซัดอยู่ดีนะโดนเราซัดอยู่ดีมีฮีนหรือเปล่า no ฮีน no party X speed โอเค เอาราดมารับเหรอ เอามิวทูมารับเลยว้าว ว้าวว้าวว้าว มิวทูมันจะล้มไม่รู้ตัวหรือเปล่า ฮิวเนาะ ฮิวแล้วก็ม้าตี40แล้วถ้าเธอหน้ามิวทูยังอยู่ตรงนั้นมันจะล้มไม่รู้ตัวเพราะว่าพี่โป้งเหน่งกำลังจะใครได้อยู่ ล้มนะมิวทูล้มนะ ให้อยู่ตรงนั้นล้มนะโอเค พี่โป้งเหน่งใครได้อยู่ ใช้ X Speed X Speed ม้าหนีฟรี เอาก้าวห่างขึ้นไป แล้วใช้พี่โป้งเหน่ง บัฟตี30แล้วก็ซัดมิวทูเขาให้ตายซะตุ้ม เรียบร้อย ซิ่ง ซิ่งครับซิ่งแล้วผมคิดว่าเขาแพ้แล้วเว้ย เขาไม่สามารถปั้นบอร์ดต่อไปได้แล้ว โอเค โอเค ตอนนี้มีแต่แรงปลอมเฮ้ย เจอบาบาซา บาบาซอ ตัว ขอมาล่างหนึ่งมาล่างหนึ่ง please เชื่อมือเน่าในเกมนี้มันรู้สึกแย่มากเลยวะ รู้สึกแย่มาก ชนะทางแต่เราได้ตีกี่โมงไม่รู้อะ เราได้ตีกี่โมงไม่รู้อะ พอได้มิวหรือยังยังไม่ได้เลยครับ ชนะทางแต่ได้ตีกี่โมง โอเค ช่วยด้วยนะ ช่วยด้วยนะศาสตราจารย์ มาแล้ว มาแล้วครับ โอเค เฮ้ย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 โอเค ไอ้ยังไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ะไอ้นกนี่มันเก่งเลยเก่งเฉยเลยเว้ยทุกคน ผมเห็นหน้า มันเง่าๆผมพูดจริงๆ แต่มันเก่งอ่ะ ไอ้เชี่ยหนึ่งจี้ตี40ไปเลยนก อย่างแรง โอเค นกได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว น้องนกได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว ต่อจากนี้พี่ม้าไฟจะแบกเอง ม้าไฟ ขึ้นไปซัดมันเผามันซะ ตูม Nice โอเค มาไฟออกอาละวาด เขาไม่มีร่างสองอ้าวมีแล้ว มีแล้วครับ โอเคเก้าหางมาแล้ว เสียดายไม่มีพี่เปลน ไม่มีพี่โป้งเหน่ง ว่าหรือจริงมีโป้งเหน่งเราก็เล่นคู่ซาบีน่าไม่ได้เนาะเราลากตัวหลังมาตีไม่ได้ กำลังคิดอยู่ว่าผมควรเอาตัวหลังขึ้นมาเลยไหมวะ ควรซาบีน่าเอาตัวหลังขึ้นมาตีเลยไหมวะก่อนที่มันจะแปลงเป็นร่างสาม เล่นไปเลยเล่นไปเลย ถูกไหมไม่รู้แต่เล่นไปแล้ว ดึงมาแล้วซัดเลยนะครับ แล้วเซตไว้เธอหน้าก้าวห่างขึ้นไปตีได้ อ๋อจะทำคลิปสอนเล่นไหมอยากลองเล่นแต่ไม่เคยเล่นและไม่ติ่งโปเกมอนเลย ก็คงทำคลิปสอนพื้นฐานแหละเดี๋ยวคงทำคลิปสอนพื้นฐาน
เงินนี้เป็นเงินกินขนมตอนเย็นของผมครับ สู้ๆนะครับพี่ชาย
โอ้เก็บไว้กินขนมตอนเย็นก็ได้ครับน้อง เก็บไว้กินตอนเย็นก็ได้ครับน้องโอ้ยเฮียภาพแปลกๆแล้ววะ แชทภาพแปลกๆแชท แปลกๆ ภาพแปลกๆเทนฮากไม่มา ทุกคนแวร์อีริกเทนฮาก กี่ win แล้วจำไม่ได้เหมือนกันอ่ะนิดเดียวอยู่เลย ไม่ได้ win เยอะครับ หรือจริง Ninetales ตี2ตัวยังพอไหวอยู่วะ ใช่ไหม เราเอาเก้าหางตัวแรกขึ้นไปตีแล้วก็ถ้าเขาซัดเรามาเราก็เอาเก้าหางอีกตัวขึ้นไปตีเราก็ชนะแล้วเนาะ โอเค พี่โป้งเหน่งมาด้วย พี่โป้งเหน่งมาแต่เรายังไม่ใช้อยู่แล้วเนาะเรายังไม่ใช้อยู่แล้วเก็บไว้เซอร์ไพรส์หรือว่าต้องใช้เลยวะ ใช้ตรงนี้บวกเท่าไหร่นะ90บวกแพ้ธาตุ20 110บวกนี่30 140 one shot ไม่ได้ยัง one shot ไม่ได้ต้องลุ้นว่าเขาไม่มีการ heal อ่ะใช่ไหมต้องลุ้นเขาไม่มีการ heal ใช้ไปเลยระวัง red card ถ้าใช้เลยก็ play around red card ใช้แม่งเลย ใช้แม่ง Flamethrower ระวังของนันจาโม นันจาโมไม่มีจริงมีแต่ใบแดงปี๊ดๆ X Speed ว่ะเขาถอยแล้วว่ะถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่า แต่ถ้าเขาถอยก็ทำได้แค่ยื้อเวลาปะไอ้สองตัวข้างหลังเอาขึ้นมาก็โดนผมฟาร์มทำได้แค่ยื้อเวลาเท่านั้นเลยนะ ทำได้แค่ยื้อเวลาเท่านั้นเลยนาย โอเค โอเค เราน่าชนะแล้ว ชนะแล้วครับ ติดจี้ซัดไปเรื่อยๆ เอาอะไรขึ้นมาก็ตายหมด ลาก EX มาตบจบๆ เขาจะไม่เอาขึ้นมาเด เราลากไม่ได้เขาเลือกเอง ไฟมันร้อนผมแพ้อะไรได้วะ แพ้ top deck heal เหรอ โอเค play เขาคือต้องหนีใช่ไหม เราเอาตัวใหม่ขึ้นมา แต่ว่า ซาบีน่าเป็นการที่เก่งมากครับทุกคน แต่ว่าซาบีน่า carry you GG GG โอเค โอเค ตอนนี้ deck อะไร meta ก็ปิกาจูมิวทูอะไรเงี้ยครับ เขาจะทำคลิปสอนโปเกมอนไหม ก็น่าจะมีคลิปสอนพื้นฐานอะไรอย่างงี้ออกมาอยู่ครับ แต่จริงๆถ้าอยากลองกันลองเลยครับไม่ยากเลย ง่ายมากๆถ้าเทียบกับ Marvel Snap ก็ง่ายกว่ากันเยอะเลยครับ ตั้งแต่เล่นมาออชอบ deck ไหนถ้าเอาตอนนี้ชอบสุดก็ปูกาจิ ปิกาจู เจอดราก้อนไนท์ว่ะ เอาแล้วใบแดงใส่กันเลย ใบแดงใส่กันเลย แต่มาร่างสองยังมาโอเค โอเค ไปลองเล่นก่อนไม่เป็นค่อยถามจริงๆลองไปเลยครับ ไม่ต้องรอผมก็ได้ ลองเองมันง่ายที่สุดอะ ผมโป้งเหน่งซัดเลยว่ะทุกคน คือเราซิ่งมากๆอะ เราซิ่งมากๆอะ โป้งเหน่งซัดไปเลยดีกว่าปะวะเชื่อเผื่อเธอหน้า top deck อีกใบ โป้งเหน่งซัดตี70เธอหน้า top deck อีกใบ ก็ GG อ๋อลอง deck ลิงหรือยังยังเลยครับ เขาไปเลย โอเค ขอลอกบานะหน่อย
นีคันสายโวเชินชื่อเนาไห่ลี่เฮงเฮงยูนิคุยดง
เดี๋ยวเปิดให้ดูแต่ว่าถ้าใครอยากดู deck อ่ะผมแนะนำไปดูในเว็บนะผมก็ดูในเว็บครับเครื่องหมายตกใจ
นีคันสายโวเชินชื่อเนาไห่ลี่เฮงเฮงยูนิคุยดง
deck โปเกมอน เนี่ย
นีคันสายโวเชินชื่อเนาไห่ลี่เฮงเฮงยูนิคุยดง
เวลาผมดู เว็บนี้เลยครับโปเกมอน Meta กดดูได้เลย
นีคันสายโวเชินชื่อเนาไห่ลี่เฮงเฮงยูนิคุยดง
เป็น deck จากทัวร์นาเมนต์เป็น deck ที่คนเอามาแชร์ win rate เยอะๆอะไรเงี้ยเขาเล่นแล้ว win rate เยอะเขาเอามาแชร์อะไรเงี้ยเนี่ยกดดูได้เลย deck ปิกาจู deck ดราก้อนไนท์วันนาซออาติคุโนอะไรก็ว่าไปเครื่องหมายตกใจ deck โปเกมอนเอ๊ะทำไมที่นี่แชทไม่อยู่ทำไมแชทไม่อยู่ช่องนี้ แชทมาแล้ว
นีคันสายโวเชินชื่อเนาไห่ลี่เฮงเฮงยูนิคุยดงนีคันสาย